สวัสดีครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม Plants vs Zombies ภาคที่ 2 นะครับสำหรับภาคแรกพี่เคยเล่นมาตั้งนานแล้วเนาะวันนี้ครึ้มอกครึ้มใจอยากจะลองมาเล่นภาค 2 กัน สักหน่อยนะ รู้สึกว่าภาค 2 เนี่ยตัวพืชจะมีมากมายให้เลือกมากมายหลายแบบเลยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวเกมกันเลยดีกว่าครับ เมื่อเข้ามาที่ตัวเกมนะ ก็จะมี อีเวนต์ต่างๆให้เลือกนะ ไม่รู้ว่าจะต้องเลือกอีเวนต์ไหนนะเข้ามามั่วๆดู โอเคนี่น่าจะเป็นฉากแรกเลยเราก็อยู่ที่สวนหน้าบ้านนะ ปูหญ้ามาหนึ่งแถว เราก็จะต้องใช้ พืชยิงไปเนาะ คล้ายๆภาคแรกนะครับ ก็จะมีดวงอาทิตย์ตกลงมาให้เราเก็บนะครับ ก็จะต้องคอยเก็บเพื่อที่จะเอามาซื้อพืช ต่อ เดี๋ยวเราก็ปลูกต้นที่2ต่อเลย เวฟแรกซอมบี้มาแล้วนะ ฉากแรกไม่น่าจะยากอะไรเท่าไหร่เก็บ ดวงตะวันแล้วก็ เอาพืชลงมาติดตั้ง ซอมบี้ยังมาเป็นแถวเดี่ยวอยู่นะครับปกติเนี่ยที่พี่เคยเล่นภาคหนึ่งมันจะมีอยู่5แถวภาคนี้ก็น่าจะมียังคงมี5แถวมั้ง โอเคเดี๋ยวก็ติดตั้งพืชไว้ยิงรัวๆไปเลย น่าจะเป็นเวฟสุดท้ายแล้วแหละเห็นซอมบี้ถือธงมาอย่างเงี้ย ล้มไปนะครับ ติดตั้งอีกหนึ่งอัน มาแบบรัวๆยิงรัวๆไปเลย น่าจะหมดแล้วนะเวฟแรกด่านแรก ชนะด่านแรกไปนะครับได้ sunflower มานะครับอันนี้ก็จะคอยผลิต ดวงอาทิตย์ให้กับเราเนาะเพื่อที่จะมาซื้อต้นไม้ ลงประดับในสวนหน้าบ้านของเรา ฉากที่2นะ เป็น3แถวแล้วโอเคก็ผลิตดอกทานตะวันก่อนเลยปลูกทานตะวัน เก็บ ปลูกไปเรื่อยๆเลย เก็บ แล้วก็ปลูกอีกสักต้นหนึ่ง เนี่ยมันก็จะคอยผลิตดวงอาทิตย์ให้กับเรา แล้วก็ติดตั้ง พืชที่ใช้ยิง ติด โอเค3แถวแล้วพืชที่ใช้ยิงนะครับ ผลิตดอกทานตะวันเดี๋ยวเอาดอกทานตะวันสัก2แถวแล้วกันเนาะ แถวบนเดี๋ยวเอาตัวยิงก่อนโอเค แล้วก็ดอกทานตะวันแถวบน แล้วก็ตัวยิงอีกทีก็แถวล่างไปเลย เดี๋ยวเพิ่มตัวยิงแถวกลางอีกสักอันหนึ่ง ที่เหลือก็เพิ่มตัวยิงอย่างเดียวเลย แถวกลางนี่แหละ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับด่านที่2เนี่ยเรายิงรัวๆแล้วมันเข้ามาไม่ถึงแน่นอน เรียบร้อย ผู้นำของเขาถือธงล้มไปเรียบร้อยนะครับ ด่านนี้จะได้อะไร ได้ อันนี้เหมือนตัวป้องกันนะ ได้เป็นวอลนัทมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ยจะคอยกัน ซอมบี้ที่จะบุกเข้ามาเนาะ สายแท้งอ่ะ เอาจริงๆเนี่ย มาตั้งไว้เป็นสายแท้งเลย ด่านที่3นะครับ เราก็ ผลิตต้นทานตะวันก่อนเลย แล้วก็ ทานตะวันต่อ ทานตะวันอีกสักที โอเค ต่อไปก็ผลิตตัวยิงเลย เอาแถวกลางก่อน แถวล่างน่าจะมีวอลนัทคอยแท้งให้อยู่ แล้วก็เอาแถวล่างนะครับ แล้วก็แถวกลาง โอเค เดี๋ยวเราต้องผลิตทานตะวันเพิ่มมากขึ้นเนาะ ซอมบี้จะมีกลวยหมวกเป็นกลวยนะครับ มันก็จะ แข็งแกร่งมากกว่าซอมบี้ธรรมดาเนาะ น้องๆคนไหนเคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมนี้พี่ก็ เคยเล่นภาคหนึ่งนะครับ มันก็เป็นเกมที่เล่นแบบเพลินๆเพลินเลยแหละนะ ตอนนั้นก็เล่นจนจบครบทุกด่านแล้วนะภาคหนึ่ง นะครับ โอเค น่าจะเหลือตัวสุดท้ายแล้วของรอบนี้เรียบร้อย แค่หมวกหลุดนะ หมวกกลวยหลุด โอเค เวฟสุดท้ายน่าจะมาแล้วนะครับ ตัวถือธงมาแล้ว ใส่ไปยิงรัวๆ เราก็ใส่ต้นไม้ที่ยิงได้ไปรัวๆเลย ไม่เอาละดอกทานตะวัน เก็บ ดวงอาทิตย์แล้วก็เพิ่ม น่าจะเหลือแค่แถวบนอย่างเดียวนะครับ ใกล้แล้ว นอนไปซะเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่3ได้ตัวใหม่นะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเหมือนกับระเบิดอะ เป็นเจ้าโพเตโต้ไมล์นะครับ เป็นกับระเบิดมันฝรั่งนะครับ วางไว้กับพื้นก็จะคอยระเบิดซอมบี้ที่เดินมาเหยียบมันเนาะ โอเค ด่านต่อไปนะครับ ยังคงเป็น3แถวอยู่ เนี่ยไอ้3จุดที่อยู่ตรงกลางสนามเนี่ย เป็นกับระเบิดโพเตโต้ไมล์นะครับ เราก็ผลิต ต้นทานตะวันอย่างเดียวเลย โอเค เดี๋ยว ซอมบี้มาเหยียบก็เรียบร้อย ปึ๊บ ทานตะวันไป เห็นไหม เรียบร้อยเลย ทีเดียวตุยเลยนะครับ ซอมบี้ ต่อไปเราก็เร่งผลิต เร่งผลิต โอเค ครบ ตัวยิงครบ3แถว ดอกทานตะวันครบ3แถวเรียบร้อย ต่อไปก็ ผลิตตัวยิงอย่างเดียวก่อนเลย ตัวยิงรัวๆ โอเค ไป อึ๊บ โอเค นอนไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ผลิตตัวยิงต่อ ตัวยิงล้วนเลย โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ใส่ตัวยิงแบบรัวๆไปเลย ตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้ว ชนะไปนะครับ ตัวถือธงล้มไปแล้ว เรียบร้อยทุกตัว ได้อะไรเนี่ย ได้ แคบเบจพูนะครับ ก็คือตัวยิงกระหล่ำปีนะครับ อันนี้เป็นยิงเป็นแนวโค้งนะ ถ้าพี่จำไม่ผิด โอเค ก็เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันเลย มี เป็น5แถวแล้วนะ ด่านนี้ โอ้ เราต้องยิงไอเหมือนสุสานที่มันคอยกันการโจมตีด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราเอาดอกทานตะวันแบบรัวๆก่อน เร่งผลิตดวงอาทิตย์ก่อน ดอกทานตะวันเพิ่ม ยังมีมันฝรั่งคอยป้องกันไว้อยู่ แต่เดี๋ยวต้องเพิ่มแล้ว เอา โอเค ดอกทานตะวันเพิ่มไป ยิง กระหล่ำปีไปข้างล่าง ต้องคอยให้ดูให้มันสมส่วนด้วยนะ โอเค ยิงแบบแนววิถีโค้งนะครับ ยิงไป ยิงไป ค่อนข้างจะแรงนะ ยิงประมาณ 2-3 ดอกเนี่ย ซอมบี้ธรรมดาก็ตุยอ่ะ โอเค ตุยซะ เหลืออีกตัวเดียวนะครับ อยู่แถวกลาง โอเค หมวกมันหลุดแล้ว ตุยไป ตุยไป เอายิงไปเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับ ในด่านนี้ เฮ้ย ได้อะไรเนี่ย เป็นขวดนะ ไม่ได้ตัวนะ ครั้งนี้ได้เป็นขวด ขวดเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาสวัสดีเรานะ สวัสดีครับ จะยืมซอสที่เราได้เมื่อกี้เหรอ อ๋อ จะมากินแฮมเบอร์เกอร์ โอเค อ่ะ ไป กินไปนะครับ แฮมเบอร์เกอร์ไป มันก็เป็นเนื้อเรื่องในการพูดคุยก่อนที่จะเริ่มด่านต่อไปเนาะ อาจจะมีการแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเล่นเกม มีรถมาด้วย มันคืออะไร แล้วก็ เฮ้ย เป็นซอมบี้หน้าตาแปลกๆนะ น่าจะเป็นบอสแหละ เนาะ โอเค เรียบร้อย เวลาย้อนกลับนะเนี่ย ไปไหน ย้อนกลับไปในอดีต โอ้นี่อียิปต์เหรอ ย้อนกลับมาในสมัยอียิปต์เลยอ่ะ ก็แปลกๆ มีลูกเล่นมากกว่าภาคหนึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับภาค2อะไรเนี่ย ให้ใช้ใบไม้ อ๋อ ถ้าเอาติของเขานะครับ อัลติเมท ถ้าใช้ ใบไม้กับตัวนี้ ก็จะยิงแบบรัวๆเลย ถ้างั้นเราก็ ปลูกทานตะวันก่อน แล้วก็ทานตะวันอีกที แล้วก็เก็บ เอาทานตะวันอีกหน่อยไหม ไป ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ต้องใช้ท่าเอาตีแล้วมั้งเนี่ย ปึ๊บ ใส่ยิงรัวๆ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องใช้ตัวยิงแถวบนด้วย แล้วก็ใช้เอาติเลย โอเค ยิงรัวมากเลยนะครับ แล้วก็แถวนี้ เอาติไปรัวๆ ต้องแถว บนอีก แล้วก็ต้องมาใส่ตัวยิงแถวล่างนะ แถวล่างเรายังไม่มีเลยอ่ะ แถวล่างสักหน่อย โอเค ต่อไปก็ท่าเอาติ โอเค โอ้ยแต่แถวล่างดิ ไม่ทันละมั้งเนี่ย โอเค ยังทันอยู่ แถวบนเรียบร้อย เก็บใบไม้ไว้ด้วยนะครับ ไว้ใช้ท่าเอาติของเขา ชนะไปนะเนี่ย ได้อะไรมา เป็นธาตุนะ เป็นพลังอะไรต่างๆเนี่ยแหละ พลังธาตุนะ เห็นมี รูปหิมะ รูปสายฟ้าอยู่ มาด่านถัดไปนะครับ ก็มีอธิบาย มีเพื่อนบ้านมาทักทายอีกแล้ว ต้องเอาตัวรอดโดยใช้พลังนะครับ โอเค เดี๋ยวแล้วก็ continue ต่อเลยแล้วกันเนาะ มา ด่านนี้รู้สึกว่าจะต้องใช้พลังที่เขาให้ที่เราเก็บมาได้เมื่อกี้แหละ มา โอเค เนี่ยมันมีพลัง อยู่3อันข้างล่างทางขวามือ ใช้ไงอะ เดี๋ยวลองกดใช้ดูแล้วกันเนาะ เก็บนี่ก่อน ยิงไป ยิงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราลองกดใช้พลังดูดิ แล้วไงอะ กดแล้ว เป็นพื้นสีฟ้าแต่ สังเกตยังไม่เห็นเอฟเฟกต์อะไรนะ เดี๋ยวลองอันนี้อีกอันหนึ่งสายฟ้าดูสิ ฟึบ มีเอฟเฟกต์อะไรไหมน้องๆใครรู้ช่วยบอกพี่ด้วยแล้วกันเนาะโอ้ตอนนี้ซอมบี้บุกมารัวๆเลย เฮ้ย ไอ้มันฝรั่ง potato เราต้องผลิต กะหล่ำปียิงแล้วเนี่ย โอเค ยิงไปก่อนโอ้แถวล่างนี้เข้ามาประชิดมากเลย โอ้โหแถวสองจากล่างก็มารัวๆเหมือนกันนะเนี่ย ไป โอ้โห จะชนะไหมเนี่ย เฮ้ย มาเยอะมากอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องผลิต โอ้โห เฮ้ย ยังเหลืออีกเวฟนึงอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันมาเยอะจังอ่ะ โอ้ แถวล่างจะไหวไหมเนี่ย แถวล่างมันฝรั่งเราไปแล้วตุยไปแล้ว มาประชิดเหลือเกิน น่าเป็นห่วงคือแถวล่างสุด โอ้โห ไม่มีตัวโจมตีแล้ว อือหือ แล้วเกิดมาก็โดนมัน กินเลยอะ่ะ ถึงดอกทานตะวันแล้ว อือหือ แล้วไง ตุยแน่ โอ้โห โอ้มันมาถึงนะครับ แต่เดี๋ยวมันก็คงจะเจอกับรถตัดหญ้าไปโอเค เรียบร้อย แถวล่าง เหลือตัวเดียว ยังโชคดีนะครับ ที่มีรถตัดหญ้าคอยช่วยชีวิตไว้อยู่ เหลือตัวเดียว โห แข็งแกร่งมากเลย โอเค เรียบร้อยไป ตุยไปนะครับ โอ้ย ได้อะไรเนี่ย เหมือนเป็นแผนที่นะ น่าจะเป็นแผนที่ฉากใหม่หรือเปล่า ได้มา โอเค ได้เป็นแผนที่นะครับ Space Time เราน่าจะไปโผล่ในแผนที่ถัดไปนะครับ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่ง ใช่เลยนะครับ เมื่อกี้คือเราจบด่านแรก ด่านเมื่อกี้มานะ ตอนนี้ก็มาถึงอีกด่านหนึ่งแล้วนะครับ ก็ทุลักทุเลเหมือนกันเนาะ ยังไม่ค่อยตั้งตัวได้เท่าไหร่ มีไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว น่าจะเป็นบอสใหญ่สักตัวหนึ่งอะนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการเปิดตัวเล่นเกม Plants vs Zombies ภาค 2 นะครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรก็เป็นเกมหนึ่งที่พี่ว่าเล่นสนุกเพลินๆนะครับ แล้วมีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายอย่างมีพืชหลากหลายชนิดนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะพยายามลองเล่นไปเรื่อยๆนะกันเนาะโอเค ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ